เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่า ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะพูดผิดทำผิดจิตประวิง พาแต่สิ่งนำตัวกลัวอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตก จงรีบยกใจตนรีบขนขวาย ทำความดีเสียได้ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมาอย่าเชือนเอ่ย เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับ กัลยาณมิตร ทุกท่านทุกคนที่อยู่ในทุกพื้นที่ ที่เมตตา รับชมรับฟังคลิปธรรมะสาระดีจากวัดเจดีย์ ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปีเก่าก็กำลังจะล่วงไปหมดไป ตามสมมุติของเวลา แต่สิ่งที่มีค่าอยู่กับตัวเรา เราก็ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ เวลาเป็นสิ่งที่มีค่า ขอให้เราใช้เวลา ให้เกิดประโยชน์แก่ตน คนที่เรารัก งานที่เราชอบ ครอบครัวที่เราหวังดี ด้วยความสุข ด้วยความมั่นใจ แต่อีกมุมมองหนึ่งท่านผู้ชมทั้งหลาย เรามาเรียนรู้ไปพร้อมกัน คนเรา หลายสิ่งหลายอย่าง ที่ชีวิตมีความสุขน้อย มีความสำเร็จไม่มาก ชีวิตลุ่มลุ่มดอนดอน แม้ปีเก่าจะล่วงไปปีใหม่จะเข้ามา ไม่มีแววมันจะดีขึ้น หรือไม่มั่นใจว่ามันจะดีขึ้นเลย ลองฟังสิ่งเหล่านี้5อย่าง ทิ้ง5สิ่งนี้ชีวิตมีความสุข 1. ความคิดลบๆ การที่เราไม่ได้สิ่งที่เราชอบ ไม่ได้พบสิ่งที่เราปรารถนา ไม่สำเร็จในสิ่งที่เราทำ เพราะเรามีความคิดลบต่ออาชีพนั้น ต่อตำแหน่ง ต่อหน้าที่การงานที่เราทำ ไม่ได้มีความสุข ไม่เกิดความพึงพอใจ ไม่มีความมั่นใจ ขาดความกระตือรือร้น และขาดการเอาใจใส่ ในการงานที่เราทำ งานจึงไม่สำเร็จท่านผู้ชม มันจึงกระพ้องกระแพ่ง บางทีได้บ้าง ไม่ได้บ้าง แทบจะไม่ได้อะไรเลย เพราะมัวแต่คิดลบว่ามันไม่ได้มันไม่ดี พยายามทำให้เต็มที่ด้วยความเต็มกำลัง ถ้ามัวแต่คิดลบอยู่ ชีวิตจะพบสิ่งที่ดีกว่าขึ้นได้อย่างไร ลบอย่างไรท่านผู้ชมทั้งหลาย หนึ่งคิดว่าทำไม่ได้ พอคิดทำไม่ได้เนี่ย ฉันไม่มีความรู้ฉันไม่มีความสามารถ มันคงไม่เหมาะสำหรับฉันมันคงไม่ดีขึ้นหรอก เราก็ปฏิเสธเธอแล้ว ทั้งๆที่เรายังไม่ทำคิดลบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ตำแหน่งที่ได้มาหน้าที่ที่มอบหมาย พอคิดลบปุ๊บมันก็ไม่อยากหาวิธี เฉยเฉยเฉยชาอืดอาดยืดยาดไม่กระตือรือร้น และโอกาสจะเจริญในการงานหน้าที่ได้อย่างไร ต่อมาคิดลบก็คือ ให้คนอื่นซะ ฉันไม่อยากได้นี่คิดลบต่อตัวเองละ คนเราลองคิดดูท่านผู้ชมทั้งหลายใครบ้างที่ทำงานแล้วไม่ต้องการเจริญในตำแหน่งหน้าที่การงาน ไม่อยากเลื่อนขั้น ยศศักดิ์ตำแหน่งให้มันสูงขึ้น ร้อยทั้งร้อยก็อยากให้ขยับขึ้นอยู่แล้ว แต่เราอย่าไปคิดลบสกัดกั้นความคิดของตัวเองไว้ ฉันก็ได้แค่นี้แหละ ปราชญ์ท่านว่าถ้าเราคิดจะเป็นแค่ลูกน้อง มันก็จะได้เป็นแค่ลูกน้องท่านผู้ชมทั้งหลาย แต่ถ้าเราคิดจะเป็นหัวหน้า ความคิดเราก็จะกระตือรือร้น การสังเกต การเอาใจใส่ การจดจำความรับผิดชอบ ก็จะเกิดการเรียนรู้ดูจำ นำมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นได้ ปราชญ์จีนสอนว่า ถ้าวันใด เราเป็นลูกน้องที่เก่ง เราก็พร้อมที่จะเป็นลูกพี่หรือเป็นหัวหน้าเขาได้แล้ว เพราะคุณเป็นลูกน้องที่เก่งทุกด้านแล้ว รู้บทบาทรู้หน้าที่ทุกซอกทุกมุม ทุกสถานการณ์ พร้อมที่จะเลื่อน ชั้น จากลูกน้อง ขึ้นไปเป็นหัวหน้า จาก คนที่ทำงานรับจ้าง กลายไปเป็นนายจ้าง เริ่มจากกิจกรรมเล็กๆน้อยๆแล้วก็เรียนรู้ต่อยอดกระทำให้มากขึ้น ก็ได้ท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะคนที่เป็นเฒ่าแก่เป็นหัวหน้า แน่นอนทุกคนก็เคยเป็นลูกน้อง เคยโดนด่าเคยโดนสอน เคยผิดพลาดเคยคาดหวังเคยหกล้มหรือบางคนถึงกับต้องล้มเหลว แต่เขาก็ไม่ล้มเลิกที่จะทำสิ่งนั้นให้ดีขึ้นเพราะมีความคิดที่ดี มีความคิดในเชิงบวกว่าฉันต้องดีขึ้น ฉันจะทำให้ได้และจะทำให้ดีกว่าเดิม นั่นคือเริ่มคิดบวกแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทิ้งไปกับปีเก่าเนี่ย คือความคิดในฝ่ายลบท่านผู้ชมทั้งหลาย ให้ออกจากจิตจากใจของเรา แล้วหันมาคิดตรงกันข้าม คิดบวกคำว่าคิดบวกคิดสร้างสรรค์ นะคิดดีต่อตัวเอง ฉันมีความคิดดีฉันรักตัวเองฉันสุขภาพดีฉันพูดจาไพเราะฉันจะให้เกียรติคนอื่นฉันจะเคารพบิดามารดาฉันจะให้เกียรติหัวหน้างานเพื่อนร่วมงาน อย่างนี้แล้วคิดบวกต่อตัวเอง ฉันจะเรียนรู้สิ่งที่ฉันอยากเรียนมานานแล้วไปเรียนรู้ไปสมัครอยากพัฒนาบุคลิกภาพก็ไปเรียนอยากฝึกพูดก็เรียนได้อยากขายออนไลน์ก็ฝึกได้ ทุกอย่าง เรียนได้ท่านผู้ชมทั้งหลายขอให้เปิดใจให้กว้างโลกก็จะกว้างความคิดเราก็จะกว้าง มิตรภาพก็จะกว้างมากยิ่งขึ้น 2. ทิ้งคำพูดแย่ๆออกไป หลายเหตุการณ์ ที่มันเดินต่อไม่ได้ หลายกิจกรรม ที่ต้องถูกชะงักไว้ เพราะคำพูดแย่ๆที่เราเอามาเก็บเอามาคิด และก็เอามาตอกย้ำซ้ำเติมตัวเอง คำพูดแย่ๆ เช่น คุณน่ะ ทำอะไรไม่เคยสำเร็จหรอก พอมีคนมาพูดเช่นนี้ หลายคนก็เชื่อตามนั้นตลอด เพราะด้วยประสบการณ์ตัวเองว่าเคยทำอะไรผิดพลาดคาดหวังมาแล้ว1 2 3 4อย่าง จริง ฉันทำอะไรไม่สำเร็จจริงๆด้วย เห็นไหม อันนี้คือคำพูดแย่ๆแล้วเอามาตอกย้ำซ้ำเติมลงไปในจิตในใจเรา จนเราไม่กล้าที่จะทำ เริ่มกิจกรรมเริ่มงานใหม่ เพราะนึกถึงแต่คำนั้นนี่คำพูดนั้นมันเป็นอดีตไปแล้ว มันรู้สึกแย่ไม่ต้องเอามาคิด ทิ้งไปละไป โทษทีขว้างมันออกไปไกลๆ อย่าเอากลับมาคิดอีก เริ่มทำ แล้วไอ้จุดวิกฤตเนี่ยท่านผู้ชมหน่อยให้ปรับวิกฤตเป็นโอกาส จริงหรือเราอาจจะเคยพลาดว่าผิดพลาดคาดหวังกับกิจกรรมงานอะไรก็ตาม เราก็เอาแรงบันดาลใจตรงนั้นท่านผู้ชมทั้งหลาย เอาคำพูดที่ดีมาแทนคำแย่ๆฉันทำได้ ฉันจะทำให้สำเร็จแม้จะเหนื่อยจะหนักจะท้อจะอดทนจะรอคอยฉันจะมุ่งมั่นไปให้ถึงเป้าหมาย อย่างนี้เรียกว่าคิดดีแทนคำว่าคิดแย่ ทิ้งคำพูดแย่ๆออกจากจิตชีวิตเรา มีคน นินทาเราว่าเฮ้ยเกิดมาจน ยังไงก็จนเหมือนพ่อเหมือนแม่แหละ เราก็เก็บคำแย่ๆเหล่านั้นนะมาตอกย้ำ มาย้ำคิดย้ำทำโอ้ยฉันมันคงไม่ดีขึ้นฐานะไม่ดีก็หรอก เพราะพ่อแม่ฉันก็ไม่ได้รวยอะไรเป็นชาวไร่ชาวนา รับจ้าง นี่มัวแต่คิดตามที่เขาบอก บางทีเราจะทุกข์มากตามคำที่เขาพูด แต่ถ้าเป็นคนที่พูดจาดีมีสาระมีประโยชน์ เราก็นำมาต่อยอดกระทำและบำเพ็ญส่วนคำคิดแย่ๆเนี่ยเอาเป็นแรงผลักดันท่านผู้ชมทั้งหลายเขาเรียกว่าเอาความคิดแย่ มาสนับสนุน ให้มันดีกว่าเดิม คือไม่ให้มันแย่ตามที่เขาพูด เพราะเรายังไม่ได้พิสูจน์ตัวเอง นะขอบคุณที่เขาดูถูกเรา ขอบคุณที่เขาดูแคลนเรา มันจะเป็นแรงผลักแรงดัน ให้เรากระตือรือร้นขวนขวายเอาชนะมันให้ได้ มันคำพูดแย่ๆบางทีเนี่ย นอกจากมันจะเกิดจากคนอื่นแล้ว คนอื่นที่หวังดีกับเรา ถามว่าเราแคร์ไหมแคร์ครับ คนที่หวังดีเนี่ยท่านผู้ชมหลายฟังให้ชัดเจนทุกถ้อยทุกคำ เจตนาดีเขามีแอบแฝงไว้เขาไม่ได้เจตนาร้าย แต่คนที่ไม่รักเราไม่ชอบเราอิจฉาเรา แม้เขาจะพูดจาดีหวานไพเราะยกย่องชมเชย แต่เรียกทำนองว่าปากปลาใสน้ำใจเชือดคอ ก็คือพูดจาเอาดีต่อหน้า พอลับหลังเบียดเบียนเรากลั่นแกล้งเรา นินทาเรา มันคำพูดแย่ๆจากคนอื่นน่ะฟังได้ แต่อย่าเก็บ มาตอกย้ำให้ตัวเองรู้สึกแย่รู้สึกเสียใจรู้สึกด้อยค่าไม่มีคุณค่ากับชีวิตเลย ปรับเปลี่ยนครับทิ้งมันออกไป ต่อมา เลิกคำพูดที่แย่ๆกับตัวเอง คำพูดแย่คือคำที่มันทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ไม่ค่อยดี ไม่มีคุณค่า ไม่มีอะไรดี จมปักอยู่แต่กับความผิดพลาดคาดหวัง เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทั้งหลายถ้าเราไม่ลุกออกจากอดีต ที่มันไม่ดีหม่นหมองผิดพลาด เราจะเจอสิ่งที่ดีกว่าได้อย่างไร 3. ทิ้งคนที่ทำให้คุณ แย่ พ่นพิษใส่คุณ ทำให้คุณเสียใจ คนเหล่านี้ จริงอยู่ เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจ หรือ เขาไม่เจตนาที่จะทำร้ายเรา แต่บางทีก็รักมากปรารถนาดีมาก เขาก็ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจมากเหมือนกัน โบราณจึงบอกว่ารักมากจะทุกข์มาก เพราะสิ่งที่เรารักเราคาดหวังเนี่ยเราทุ่มให้สุดใจหรือทุ่มให้เต็มร้อยเลย พอเขาไม่เป็นดังว่า นะฮะไม่เป็นดังที่เราปรารถนาอยากให้เป็นอยากให้ได้อยากให้สำเร็จ เราก็รู้สึกแย่แล้ว แต่ก็ทึ่งอย่าพึ่งท้อ นะ ทิ้งบ้างเป็นระยะเพื่อให้เขารู้ตัว บางทีถ้าเอาอกเอาใจมากเกินไป ก็ได้ใจหลงละเลย ทิ้งเป็นบางครั้งเพื่อให้เขารู้ตัว ทิ้งเป็นบางโอกาสเพื่อให้เขากลับเนื้อกลับตัวได้ มันคนที่ทำให้เรารู้สึกแย่ๆก็ พยายามเว้นระยะห่าง อย่าเข้าไปคุกคลีตีมงจนเกินไป ทุกคนต่างก็มีความทุกข์เป็นของตัวเองอยู่แล้ว ก็บอกตัวเองว่าเราจะไม่เพิ่มทุกข์เพิ่มโทษให้คนอื่น แม้เราเห็นนิสัยแย่ๆของคนอื่นเราก็อย่ามาทำเอง หรือเราเอานิสัยเหล่านั้นมาทำกับคนที่เรารักกับครอบครัวเรากับชุมชนสังคมเรา 4. ทิ้งนิสัยที่ไม่ดีของคุณ คือตัวเราอะ ลองมาสำรวจตรวจสอบดูตัวเองท่านผู้ชมทั้งหลาย เรามี ข้อดีและข้อเสีย ข้อดี มีอะไรบ้าง ลองเขียนออกมาดู ตื่นเช้า ทำภารกิจส่วนตัว ทานข้าว ไปทำงานไปสถานศึกษา หรือไปธุรกิจ นะ พักกลางวัน ไปติดต่อกับเพื่อน ไปงานมงคลงานอวมงคล ไปตลาด ลองสำรวจแต่ละวันดูว่า นิสัยที่ดีของเรามีน้ำใจเคารพ ส่วนนิสัยไม่ดี พูดจาไม่เพราะ ก็ปรับได้ ปรุงได้เปลี่ยนได้ท่านผู้ชมทั้งหลาย ฟุ่มเฟือยนิสัยไม่ดีเนาะ ฟุ่มเฟือยก็ไม่ดียิ่งภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยต้องช่วยกันประหยัด ลูกหลานก็ต้องประหยัดกินประหยัดใช้อย่าฟุ่มเฟือย พ่อแม่น่ะประหยัดอยู่แล้ว แต่สำคัญคนที่ไม่ทำงานไม่มีรายได้นี่ฟุ่มเฟือย อยากกินก็กินอยากเที่ยวก็เที่ยวอยากซื้อของกินเครื่องใช้ไม้สอยมากเกินไป มันต้องเห็นใจพ่อแม่เห็นใจผู้ปกครองบ้าง อย่าดีแต่ต้องใช้จ่ายอย่างเดียว ต้องลุกเก็บหา จริงอยู่คุณอาจจะเรียน หรือเพิ่งจะทำงานยังไม่ได้มีเยอะถึงมีเยอะไม่น้อยก็ช่างอุปนิสัยใจคอของเราอะไรที่ไม่ดีก็ลดละ อย่าทำให้คนอื่นทุกข์ใจอย่าทำให้คนอื่นเสียใจอย่าทำให้คนอื่นที่เราอยู่ด้วยเนี่ยเขารู้สึกอึดอัดขัดข้องในใจ นิสัยไม่ดี ไม่มีมารยาท ก็ต้องฝึกอ่านค้น เรียนรู้ดูจำแน่นอนว่าเราเคยดูละครเคยดูหนัง เคยดูซีรีส์คือดู ชีวประวัติ หนังสั้นหนังยาวก็ตาม อะไรที่ดูแล้วเนี่ยนำมาปรับใช้ท่านผู้ชม เพราะเจตนาของ ผู้สร้าง ก็เจตนาให้เกิดความบันเทิง เกิดสาระเกิดข้อคิดคติเตือนใจ สิ่งไม่ดีให้ยับยั้งชั่งใจ ส่วนสิ่งที่ดีให้ริเริ่มกระทำและบำเพ็ญ เพราะนิสัยอะไรไม่ดีบางทีเรามักจะเข้าข้างตัวเอง วิธีสะท้อนมาก็คือให้คนอื่นเป็นกระจกให้ เพื่อนที่เรารักญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพ ลองถามท่านดู ลุง อาจารย์ หัวหน้า เฮ้ยเพื่อน ลองบอกเราดิ เรานิสัยไม่ดีเรื่องอะไรบ้าง แต่การคนที่จะกล้าพูดคำนี้ เก่งหนาท่านผู้ชมทั้งหลายถือว่าใช้ได้ ถือว่าเก่งเด็ดเดี่ยว พร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น ถ้ากล้าพูด กล้า ให้เขาวิพากษ์วิจารณ์ แต่เราก็ต้องใจใหญ่พอนะอย่าไปโกรธคนที่เขาตำหนิหรือคนที่วิพากษ์เราถ้าเราเปิดโอกาสแล้ว นะ ยอมรับ หรือถ้าเราคิดวิธีแบบก็ บอกกับเพื่อนหรือกับคนที่เขาสะท้อนนิสัยเรา เพราะว่าคนที่เขามองนิสัยออกเขาก็จะรู้ว่ามันควรจะแก้อย่างไร หรือคนนั้นเราอาจจะยังไม่ชัดเจน ก็ถามผู้ทรงคุณวุฒิกัลยาณมิตรอีกท่านอื่นในข้อถามเดียวกัน เช่นเป็นคนพูดจาไม่เพราะ อันนี้ถือว่าเป็นนิสัยไม่ดีท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะว่าหนึ่งคนเราต้องพูดจาต้องเจรจาพบปะผู้คนญาติมิตรคนใกล้ชิด ประสานงานติดต่อสื่อสารจำเป็น เหมือนการพูดจาดีมีน้ำใจมีประโยชน์มีจังหวะวรรคตอนคำพูดสระสรวย นะให้เกียรติคนฟังเคารพความคิดเห็นคู่สนทนา มันเป็นมารยาทมันเป็นสิ่งที่ดีและมีค่าในการพบปะเจอกันในแต่ละครั้ง มันนิสัยไม่ดี เราก็ต้องเรียนรู้ยอมรับแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง 5. ทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิตบ้าง อะไรที่มันเกินความจำเป็นท่านผู้ชมทั้งหลาย เสื้อผ้าที่มีมากๆสั่งสมมามากเกินไป ลองปลีกเวลา ไปค้นคัดแยกออกบ้าง สิ่งของที่มันผุพังแล้ว มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร ก็ควรจะคัดสรรจำหน่ายจ่ายแจกก็เรียกว่าสะสางออก สิ่งที่จำเป็น ใช้อยู่ก็ เก็บไว้เป็นหมวดหมู่ สิ่งไหนโอ้ยมันเก่าชำรุดมันใช้งานไม่ได้แล้ว มันเกะกะก็ทิ้งออก บางอย่างก็เอาไปรีไซเคิลบางอย่างก็เอาไปขาย เป็นเงินเป็นมูลค่ามา หรือถ้าเป็นของเก่าแก่โบราณจริงเก็บได้ไม่สะดวก ก็ไปบริจาคที่พิพิธภัณฑ์ ที่ที่ท่านมีที่จัดเก็บเพื่อให้เกิดคุณประโยชน์ในการศึกษาของลูกหลานเยาวชนหรือชุมชน นั้นสิ่งของที่เราไม่ได้ใช้ให้คัดแยก ส่วนทิ้งก็ต้องทิ้ง หรือของที่มันยังใช้ดีมีประโยชน์อยู่ ก็แบ่งปันไงครับทำบุญต่อ คนที่ยากจนคนที่ขาดแคลน ในชุมชนสังคมมีท่านผู้ชมทั้งหลาย มันอาจจะจำเป็นสำหรับระดับหนึ่งแต่พอมันคัดแยกแล้วปุ๊บ สิ่งเหล่านี้ควรจะเป็นจำเป็นอีกคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่ง คนเราบางครอบครัวบางท่านขาดแคลน แต่เราน่ะมีเยอะหรือมันเกินจำเป็น ก็แบ่งไปปันไป บ้านเราจะได้สะอาดมากขึ้น ที่นั่งที่นอนที่พักผ่อนก็จะได้ชัดเจน ไม่จำเป็นต้องสะสมมากจนเกินความจำเป็น 6. ทิ้งคำดูถูกตนเองและผู้อื่น มีคนจำนวนไม่น้อย ที่ดูถูกตัวเอง อยากได้ความสำเร็จอยากมีความสุข อยากมีฐานะดีขึ้น อยากได้ทำงานที่ดีๆ แต่ก็มัวแต่ดูถูกตัวเอง ว่าตัวเองต่ำต้อยด้อยสัก เกิดมาในตระกูลต่ำ เรียนไม่สูง คนเราเรียนไม่สูงแต่ใฝ่สูงได้ มีฐานะต่ำต้อยเราก็พยายามสร้างฐานะให้สูงให้ดีขึ้นได้ จากคนที่ไม่มีชื่อเสียง ก็ทำให้เป็นคนที่มีชื่อเสียงได้ด้วยสติด้วยปัญญา แต่ถ้าเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว ถ้าขาดสติขาดปัญญาความรู้ทางโลกความรู้ทางธรรมความกลับควบคู่กันไป ชื่อเสียงก็จะกลายเป็นชื่อเสีย คือเสียหาย เสื่อมโทรมตกต่ำ เพราะฉะนั้น ช่วงท้ายปีเก่าแล้ว อย่ามัวแต่ดูถูกตัวเอง อย่ามัวแต่ประมาทตัวเอง จงให้กำลังใจตนเอง ให้โอกาสตัวเรา ที่จะเรียนรู้ดูจำที่จะกล้าทำงาน ที่จะกล้ารับงานที่จะต้องเริ่มต้นงาน ถ้ากลัวเกินไป กลัวมันไม่สำเร็จกลัวมันทำไม่ได้ ความกลัวเนี่ยสระอัวในภาษาไทยเรามันอยู่ลำดับท้ายๆในจำนวนการ ลำดับสระอะ สระอะสระอาสระอัวสระอัวเห็นไหมสระอาอยู่ก่อนก็คือมีความกล้ามาก่อน นะมีความกล้าทำ เมื่อมันผิดพลาดยังไม่เต็มที่ก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำอีก ทำจนเกิดชำนิชำนาญเชี่ยวชาญ พอเราไม่ดูถูกตัวเองเราก็จะลุกขึ้น ไปทำงานพัฒนาชีวิตพัฒนาตนพัฒนาครอบครัวให้ดีขึ้น ที่สำคัญเราก็ไม่มัวแต่ไปดูถูกคนอื่น อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นจนเกินไป ถ้าเรายังไม่ดีพอถ้าเรายังไม่เก่งพอ เรายังไม่สำเร็จพอ เพราะคำวิพากษ์วิจารณ์เหล่านั้นบางทีมันเป็นตัวไปสกัดกั้นไม่ให้เราเป็นไปตามที่เราไปวิพากษ์วิจารณ์เขา บางทีบางคนเขามีบุญมีบารมีเราไปนินทาไปว่ากล่าวเขา สิ่งไม่ดีก็จะสะท้อนย้อนมาหาเราเอง มันเลิกดูถูกตนเองและเลิกดูถูกคนอื่น หันมาให้เกียรติพัฒนาตนเอง ให้เกียรติตัวเราให้เกียรติผู้อื่น 7. ทิ้งสิ่งเสพติดออกจากชีวิต ปีเก่าจะล่วงไปปีใหม่จะเข้ามาหลายท่าน ที่มาลดละเลิกสิ่งเสพติด ถือว่าอนุโมทนาบุญขอบคุณในความตั้งใจที่ดี หลายคนที่ยังไม่คิดที่จะทิ้ง หรือยังทิ้งไม่ได้ ยังละไม่ได้ ก็พยายาม พยายามแล้วพยายามอีก หลายคนบอกมันจะต้องพยายามไปถึงไหน พยายามไปจนกระทั่งคุณคิดได้ คุณสลัดมันทิ้งได้คุณมั่นใจ ที่จะรักตัวเองรักครอบครัว รักสังคมประเทศชาติที่เราอยู่ ทำไมเราต้องตอบแทนด้วยความมัวเมาสิ่งเสพติด เอาชีวิตที่มีค่าพ่อแม่ให้มาครูบาอาจารย์สอน ผู้ อุปการะคุณสนับสนุนส่งเสริมร่างกายที่ผุดผ่อง หล่อเหลาสวยงามสง่า กับเอาสิ่งเสพติดไปมอมเมา เอาสิ่งเสพติดไปสูบฉีดดื่มกิน เอาเข้าทางร่างกายทางไหนก็ตามท่านผู้ชมทั้งหลาย ที่เข้าข่ายลักษณะเสพติด ทำให้ชีวิตเสื่อมโทรม สติปัญญาบั่นทอน นะ ความรู้ความสามารถก็ถูกริดรอนความเชื่อมั่นในสังคม ลดลงอย่างแน่นอน แต่ที่สำคัญความภูมิใจของคนในครอบครัว ไม่มีหรอกครับ ภรรยาไม่เคยพึงพอใจมีความสุขกับสามีที่เสพสิ่งเสพติดมัวเมา แม้จะ อบายมุขตัวอื่นก็ตามการพนันสิ่งเสพติดคบคนชั่วขี้เกียจเหล่านี้เป็นอบายมุข ทำให้ชีวิตไม่มีความสุข ตรงกันข้ามก็ได้รับแต่ความทุกข์ ทุกข์ใจ เพราะคนในครอบครัวมัวเมาอบายมุข กลุ้มใจเพราะคนที่เรารัก ไม่เชื่อฟัง คำที่เราปรารถนาดีความหวังดี มันเป็นความทุกข์ของคนในครอบครัวท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเราจะมาสร้างทุกข์ให้กันทำไม ทำไมไม่เลิก แล้วก็ ตราบใดที่ยังเสพอยู่เป็นการจองเวรนะ จองเวรยังไงพ่อแม่เครียด ภรรยาเครียดลูกก็เครียดด้วย ลูกเขาโตนะเป็นหนุ่มเป็นสาว ประถมมัธยมโอ้ยิ่งเครียดท่านผู้ชมทั้งหลาย หลายคนมาทำบุญวันเกิดเนี่ยระบายให้อาตมาฟังเลย จบสูงมีทานทำยศตำแหน่งเยอะแยะเลยประสบความสำเร็จในชีวิต เขาบอกทุกข์อะไร บอกหนูมีความสำเร็จนะงานการก็ได้ทำเงินเดือนก็มีเกียรติก็ได้ในสังคม ทุกข์ใจ เรื่อง พ่อติดสิ่งเสพติด มีครอบครัวหนึ่งคุณแม่ติดสิ่งเสพติด และมีอีกครอบครัวหนึ่งน่าสงสารมากคุณพ่อคุณแม่ติดสิ่งเสพติดท่านผู้ชมทั้งหลายเจอแล้ว น่าสงสารมาก นะแต่สุดท้าย เมื่อเขา เปิดใจ เห็นความสำคัญ รักตัวเองรักคนอื่น ปรารถนาดีต่อตัวเราแล้วก็ปรารถนาดีต่อลูกต่อหลานต่อเหลนที่เกิดมา อย่ามัวแต่ซัดโทษตัวเองอย่ามัวแต่น้อยใจ มองคนรอบข้างบ้าง เราจะรู้สึกมีค่ามีคุณประโยชน์ รักเขามากขึ้นและสำคัญรักตัวเองมากขึ้น คนเหล่านั้นอยากให้เรารักตัวเรา คือดูแลตัวเรา การดูแลตัวเราเท่ากับดูแลคนที่เรารักเพราะเราทำให้เขารู้สึกสบายอกสบายใจ จริงไม่จริง เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทั้งหลาย ปีเก่าจะล่วงไปปีใหม่จะเข้ามา อะไรที่ไม่ดีนอกจาก5อย่างนี้แล้วมากมาย ควรที่จะลดละเลิก เพื่อให้ชีวิตก้าวเดินไปข้างหน้า อย่างมีคุณค่ามีคุณประโยชน์ ปีเก่าจะล่วงปีใหม่จะผ่านมา ถ้าเราคิดเหมือนเดิมเป็นคนคิดแคบมองใกล้ไฟต่ำ นะมั่วสุมกับอบายมุข มัวแต่โทษตัวเองมัวแต่ขี้เกียจแต่อยากเจริญอยากจะรวยอยากจะก้าวหน้า คิดเหมือนเดิม คำตอบก็ได้เหมือนเดิมท่านผู้ชมทั้งหลาย พูดเท่าเดิมทำเหมือนเดิมมันก็ได้คำตอบเหมือนเดิมแต่เรายอมรับความคิดใหม่ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนความคิดในทิศทางที่ดีชีวิตก็พร้อมที่จะดีขึ้นกว่าเมื่อวันวานเดือนที่แล้วหรือปีที่แล้วอย่างแน่นอน ยินดีเปิดกายเปิดใจให้ความสุขความสำเร็จเข้ามาสู่ชีวิตกันดีกว่าขอบคุณอนุโมทนาบุญที่ให้เกียรติรับชมรับฟังคลิปธรรมะสาระดีจากวัดเจดีย์สาธุโขโมทนาพาให้ชื่น กิจราบรื่นปรีเปรมเกษมสันอายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวันทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ย ขอสิ่งเลวร้ายอุปสรรคน้อยใหญ่ให้คลี่คลายเบาบางจางหาย จากกายจิตชีวิตของท่านผู้ชมครอบครัวลูกหลานและกิจการ ตรงกันข้ามขออัญเชิญบุญบารมีหลวงพ่อพุทธชัยสรมุนี700ปีแห่งวัดเจดีย์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ และบารมีธรรม ของพระรัตนตรัย จงปกปักรักษาท่านผู้ชมครอบครัวกิจการงาน ให้พ้นทุกโศกโรคภัยอุปสรรคน้อยใหญ่ให้คลี่คลายเบาบางจางหายโอกาสดียศเงินงานความรักสุขภาพให้ดีวันดีคืน ให้อยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตลอดปีและตลอดไปด้วยเทอญเจริญพร